ไม่ทันรถโดยสาร มาวันนี้พามาดูหมอกยามเช้าๆ เอฟ ซี ทุกคน สำหรับผู้ที่ติดตาม วันนี้พามาชมบรรยากาศหมอกยามเช้าๆ ที่จังหวัดอุบลราชธานี อันนี้คือหมอก ตอนเช้าๆ เวลา หกโมงเช้า บรรยากาศหมอก ลงแบบ เยอะๆ หมอกตอนเช้าๆ วันนี้อากาศเย็นตอนเช้า บรรยากาศหมอกตอนเช้าๆ น้ำหมอกลงตอนเช้าๆ อากาศหนาวเย็น หมอก ตอนเช้าๆ หมอกหนามาก อากาศเย็นๆ กับอุณหภูมิสิบกว่าองศา บรรยากาศหมอกตอนเช้าๆ เนี่ยฝั่งนี้ หมอกเริ่มจาง ฝั่งนี้หมอกยังหนา ตอนเช้าๆหมอกหนามาก หมอก หนาหนาตอนเช้าๆ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดนาฬิกา สิบห้านาที กับบรรยากาศหมอกหนาๆยามเช้า สภาพหมอก หนาๆตอนเช้าๆ อากาศเย็นๆ สิบกว่าองศา ตะวันขึ้นก่อนใครในสยาม จังหวัดอุบลราชธานี หมอกหนาๆยามเช้า โอ้ยหมอกหนามาก